หลวงพี่ช่วยด้วย
เจริญพร
หลวงพี่ช่วยด้วยเสาร์นี้พบกับโน้ตเชิญยิ้ม กับการคลายข้อสงสัยที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน
พระกลัวผีได้ไหมหลวงพี่อันนี้ผมสงสัย แล้วจริงๆพระดื่มดื่มเหล้าได้ไหมฮะ บุญที่ผมทำเยอะกว่าบาปเนี่ยมันสามารถที่มันมาล้างบาปที่ผมทำได้ไหมฮะ
และปัญหาคาใจจากการเป็นตลกมามากกว่า สี่สิบ ปี
เล่นมุกเกี่ยวกับพระอย่างนี้ถือว่าผิดถือว่าบาปไหมครับ
คือพี่โน้ตเนี่ยเชิญยิ้มเนี่ยเป็นแบบว่ารุ่นใหญ่นะจริงๆจะมาเล่นกับพระอะไรดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่หรอกณช่วงเวลาต่อจากโน้นไป
อ่าฮะ จากนี้ไป
ท่านจะได้พับกบ
พบกับ
กับเวลาที่ท่านลอยคอ
รอคอยอัพอัพพอเถอะครับช่วงนี้ตลกก็แย่งงานกันเสื้อขาดนะครับ
เสาร์นี้ สิบเอ็ดโมงตรง สาธุ